นี่คือดอยสุเทพ และนี่ก็คือขอบเขตของหมู่บ้านม้งดอยปุย หมู่บ้านตี้เป๋นเหมือนด่านหน้าในก๋านดูแลดอยสุเทพในช่วงฤดูฝุ่นควัน จากฮูปนี้จะหันได้ว่าพื้นที่ตึงหมดของหมู่บ้านรวมกั๋นเนี่ย กวาดไปตึงเกิ่งนึ่งของเขตอุทยาน และเกือบตึงหมดเนี่ยเป๋นพื้นที่ป่า มันเลยก๋ายเป๋นหน้าตี้ของชุมชนตี้ต้องดูแลบ้านและดูแลป่าไปพร้อมๆ กั๋น
ป่าใกล้เราให้เราดูแล
วันนี้จะปามาฮู้จักอ้ายเมธาพันธ์ กำนันและผู้ใหญ่บ้านดอยปุย ตี้เป๋นเหมือนหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในก๋านดูแลป่าดอยสุเทพ ตี้อยู่ในเขตบ้านเปิ้นกว่า 5,123 ไร่ หรือคิดเป๋นเปอร์เซ็นต์แล้วก็กว่า 83% และก๋านจะดูแลป่าตี้กว้างถึง 5,100 ไร่ ด้วยคนบ่ถึง 300 คน ในหมู่บ้านม้งดอยปุย จึงต้องมีแผนสำหรับก๋านดูแลป่าในช่วงฤดูฝุ่นควันตี้กิ๋นเวลาไปกว่า 100 วัน โดยแบ่งงานออกเป๋นสามส่วนหลักๆ ดังนี้เจ้า ช่วงประมาณเดือนกันยายนจ๋นถึงเดือนธันวาคม หมู่บ้านจะจัด 13 ทีมเฝ้าระวัง พร้อมกฎ หนึ่งบ้านหนึ่งคน เพื่อหื้อมั่นใจ๋ได้ว่าจะมีคนดูแลป่าใก้บ้านทุกตารางนิ้ว หากว่าบ้านไหนบ่สะดวกมา ก็สามารถส่งเงินฮอมเข้ากองทุนดูแลป่าได้ ช่วงตี้สองคือช่วงฤดูฝุ่นควัน จะเริ่มไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป๋นต้นไป ชุมชนเนี่ยจะทำแนวกั๋นไฟ ยาวไปกว่า 20 กิโลเมตร และลาดตระเวน 24 ชั่วโมง เพื่อดับไฟป่าบ่หื้อลามเข้าป่าจั๊นใน ตี้จะส่งผลกระทบต่ออากาศของคนตึงเมือง ส่วนช่วงสุดท้ายเนี่ยก็คือช่วงหลังฤดูฝุ่นควัน หรือประมาณเดือนมิถุนายนเป๋นต้นไป จะมีก๋านจัดกิจกรรมดูแลป่า เช่นก๋านปลูกป่าเพิ่มเติมเข้าไปแตน แม้จะมีใจ๋และแผนในก๋านดูแลป่าใก้บ้านตี้ชัดเจนแล้ว แต่ก๋านปฏิบัติแต๊ๆ ก็ยังเป๋นปัญหาอุปสรรคอยู่ อย่างเรื่องงบประมาณตี้ยังบ่เพียงพอ ตางชุมชนได้ลองไล่เรียงผ่อแล้ว งานดูแลป่ากว่า 5,100 ไร่ ใจ๊คนถึง 300 คนตลอด 100 วัน ต้องใจ๊งบประมาณไปกว่า 1,065,000 บาท แต่ในปัจจุบันตางหมู่บ้านดอยปุยได้ฮับงบประมาณอยู่ 131,000 บาท หรือแค่ 12% ของเงินตี้ต้องใจ๊ตึงหมด โดยมาจากห้าส่วนหลักๆ ก็คือ กรมอุทยาน เทศบาล องค์การมหาชน และภาคประชาชนอย่างสภาลมหายใจเจียงใหม่ และบรรดาป้อก๊าแม่ก๊าในพื้นตี้ดอยสุเทพ ฟังดูเหมือนนัก แต่ถ้ากึ๊ดเป๋นรายไร่แล้วเนี่ย ตกแค่ไร่ละ 208 บาท หากเทียบกับกรอบงบประมาณตี้กรมป่าไม้ตั้งไว้แล้ว สำหรับงานบำรุงป่าอายุ 7 ถึง 10 ปี๋ ตกไร่ละ 540 บาท จะหันได้ว่าก๋านหื้อจาวบ้านดูแลป่าใก้บ้านกั๋นเองเนี่ย ประหยัดงบไปเกือบเกิ่งนึ่งเลยทีเดียว จะใดก็ต๋าม แม้จะดูคุ้มค่า แต่ก๋านจะได้มาซึ่งงบประมาณเนี่ยก็ยังคงมีปัญหาอยู่
งบประมาณต่างๆ ที่จะมาสนับสนุนแล้วก็ช่วยแต๊ๆ เนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้มันถามว่ามันมีความชัดเจนมากน้อยขนาดไหนของแต่ละพื้นที่ที่คนเปิ้นทำงาน อันเนี้ยต้องส่งถึงหื้อแต๊ๆ นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นความยั่งยืนนะครับ บ่ใช่ว่าปี๋นี้หื้อ ปี๋หน้าบ่หื้อ ปี๋ในก็บ่หื้อ แล้วก็ก้อยมาปี๋ใหม่นะครับ ในการความต่อเนื่องต่างๆ ผมว่าน่าจะเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเหมือนกัน
หากหมู่เฮาสนับสนุนก๋านดูแลป่าโดยชุมชน เฮาบ่ได้จ้วยสนับสนุนแค่จาวบ้านเต้าอั้นนะเจ้า แต่เฮากำลังจ้วยวิกฤตฝุ่นควันตี้อาจส่งผลกระทบต่อหมู่เฮากู้คน ก๋านดูแลป่าใก้บ้านคือก๋านดูแลลมหายใจของเฮากู้คน หากเฮาเจื้อมั่นในศักยภาพของคนในพื้นที่ และสนับสนุนนโยบายตี้เปิดกว้าง ป่าของกู้คนจะได้รับก๋านปกป้องอย่างดีที่สุด จากมือของคนตี้อยู่ใก้ตี้สุด มาฮ่วมกั๋นทำความรู้จักและสนับสนุนชุมชนตี้มีแผนดูแลป่าใก้บ้านได้ตี้ communityfire.fund